สวัสดีครับ วันนี้จะเอาเหรียญท้าวเวสสุวรรณ ชุดพิเศษเหรียญจำปี 45 นะครับ มานำมาให้ดู เป็นแบบนี้นะครับ จำปี 45 ชุดพิเศษจะมีทั้งหมด 3 รายการคือ 1 เนื้อชุบทองคำ 2 เนื้อตะกั่ว 3 เนื้อทองแดง ที่ผมจะมาให้ดูคือเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้ นี่ครับ เหรียญนี้เลข 88 นะครับ รันเลขมีไม่ซ้ำกันมีแค่ 99 องค์ เหรียญนี้เป็นเลข 88 ครับ มีจานยันขอบคือนิยม ยอดนิยมที่สุดแล้วครับ ของวัดจุฬามณี หรือรุ่นที่ยอดนิยมที่สุดมีประสบการณ์เยอะที่สุด ประมาณเนี่ยครับ ผิวออกลุ้งๆนะครับ จะมีตัวเลขอยู่ตรงด้านซ้ายข้างล่างนี้ครับ เนี่ยครับ เลข 88จะมีโค้ดตรงนี้ตอก แล้วก็มีโค้ดสามเหลี่ยมอยู่ข้างบน ครับ เหรียญนี้มีเจิม มีจานยัน จานหน้าครับ จาน2ชั้น ผิวนี่ออกลุ้งๆเลยครับ โค้ดยาว ข้างหลังนี่จานยันขอบเหรียญเลย นะครับ ขอบเลยครับ ขอบของเหรียญเลย คือว่าที่สุดแล้วครับ ของวัดจุฬามณี ผิวออกลุ้งๆ ขาวน้ำเงินน้ำเงินเลยครับ ตัวอักษรนี่คือชัดเลยครับ ชัดๆเลย เลข 88 ครับ จานยันขอบ คมๆเลยครับเหรียญนี้ จานพิ้วๆเลย นะครับ เลข 88 นะครับเหรียญนี้ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เลข 14 ที่จะมาให้ชม นี่ครับ เลข 14 ผิวออกลุ้งๆเลยครับเหรียญนี้ สวยมากครับ ครับผิว นี่ครับเหรียญนี้หมายเลข 14 เดี๋ยวส่องให้ดูครับ หมายเลข 14 ครับ ผิวออกลุ้งๆเลยครับเนี่ย ธรรมชาติเลย จาน ชัดๆเลยครับเหรียญนี้ ชั่วโมงคือสวยๆเลยครับเหรียญนี้ โค้ด ชุดพิเศษชัดเจนครับ จานเต็มๆ เลข 14 ครับ หลังจาน นั้นขอบเหรียญเหมือนกันครับ เหรียญนี้ เต็มๆขึ้นขอบเลยครับ ที่สุดแล้วครับ นะครับเลข14ครับเหรียญนี้เนื้อทองแดง ผิวลุ้งๆสวยๆเลย อีกเหรียญหนึ่งครับหมายเลข21ครับ21เหรียญนี้ก็เป็นชุดพิเศษเหมือนกันครับหมายเลข21จานยังขอบเหมือนกัน เหรียญนี้ผิวจะเปิดๆหน่อยแต่จานเต็มๆนี่ครับโค้ดจาน2ชั้น เนี่ยผิวเปิดหน่อยครับ โดยรวมยังสมบูรณ์นะครับแต่ผิวเปิด หมายเลข21ข้างหลังครับ ข้างหลังจานดอเด็กครับ จะประมาณนี้ครับ จานยันขอบเหมือนกันครับเหรียญนี้ หายากครับตอกเลขไม่ซ้ำกันเลยแต่เหรียญเลข นี่ครับ หมายเลข21ต่อไปครับหมายเลข22หมายเลข22ในทองแดงครับในนี้ นี่ครับมี เจิมสวยๆครับแหลมๆนะครับแล้วก็ จาน2ชั้นมีโค้ดตอกชัดเจนเลยครับเนี่ยครับ อันนี้เลข22ครับเนี่ยลึกๆเลย จานนี่คือว่าจานจนแบบเก็บแล้วจนผิวนี่กลับเป็นจานออกลงๆเลยนะครับ นะครับ โค้ดยาว ข้างหลังครับ นี่ครับจานยันขอบเหรียญ ตัวอักษรแบบ คมๆเลย หลัง จานเต็มๆเลยครับยันขอบเหรียญ ที่สุดแล้วครับ นี่ครับหมายเลข22ชุดพิเศษมี99ล้านเลของค์นี้หมายเลข22ต่อไปครับเป็นเนื้อตะกั่ว เนื้อตะกั่วหมายเลข77เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้จะเป็นจานเต็มสูตรครับจะไม่จานขอบเหรียญนี้เลข77ครับนี่เลข77จานนี่คือว่าลึกลงไปเลยนะครับ นี่ครับ โค้ดชัดเจนนะเดี๋ยวส่องโค้ด นี่ครับโค้ดนี่เป็นโค้ดตอก99องค์อันนี้เป็นเนื้อตะกั่ว นี่ครับจานคือแบบลึกๆเลยครับ นี่ข้างหลังครับข้างหลังนี่คือจานเป็นแถวเป็นเรียงเลย นี่ครับประมาณนี้จานดอเด็กครบครับดอเด็ก มีดอเด็กเต็มสูตรเลยครับเหรียญนี้จานลึกๆเลย พิ้วๆเลยครับ นะครับตัวอักษรนี่คือว่าไม่มีล้มเลย นี่ครับ เลข77ครับเนื้อตะกั่วจานเต็มสูตร ต่อไปเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วอีกเหรียญหนึ่งครับหมายเลข54จานเต็มสูตรเหมือนกันครับเดี๋ยวส่องให้ชมครับ โอ้ย เหรียญนี้ครับนี่ครับจานเต็มสูตรจมูกนี่คือว่าโด่งๆนะครับจมูก สะท้อนนะครับ นี่ครับ หมายเลข54หมายเลข54ครับ54จานลึกๆเลย ข้างหลังครับข้างหลัง ข้างหลังหมายเลข54ครับเอาใหม่ครับเดี๋ยวส่องให้ใหม่มันไม่ค่อยชัด นี่ครับตัวอักษรคมๆจานนี้เป็นเรียงเป็นแถวเลย จานเต็มสูตรครับจะไม่จานขอบเลยนี้ ตัวอักษรนี้เป็นแถวเรียงตรงเลยครับไม่มียุบ สองอย่างเลยครับเลี่ยมติดเลี่ยม เนี่ยครับ ชัด แบบนี้ชัดเลยครับ นี่ครับ สวยจริงครับเหรียญนี้ หมายเลข54ครับเหรียญนี้ ครบหมดแล้วนะครับที่จะมาให้ชม ต่อไปจะเป็น ภาพ ชุดพิเศษนะครับที่ตอนเปิดจองเนี่ยครับ เป็นชุดพิเศษ มี เนื้อชุบทองคำเนื้อตะกั่วเนื้อทองแดงนะครับ เนี่ยครับวัตถุประสงค์ในการสร้างก็ นำไปซื้ออุปกรณ์เครื่องครัวนะศูนย์ปฏิบัติธรรมพุโพนะครับจังหวัดกาญจนบุรี นี่ครับหลวงพ่ออิฐ ได้ทำออกมา เนี่ยครับใบ 12 มกราคม 2555เนี่ยครับ มีการจัดสร้างชัดเจน นี่ครับลายมือลายเซ็นของหลวงพ่ออิฐ นี่ครับ เนี่ยครับรูปตัวอย่าง อันนี้เป็นการจัดทำ อันนี้เป็นชุดอันนี้เป็นเนื้อทองชุดเนื้อทองแดงชุบทองคำนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดง ที่จะมาต่อมีหลักฐานเนี่ยครับ การทำในปี 2555 ได้มีบันทึกไว้ นะครับ นี่การต่อครับต่อตัวเลขเอาเหรียญคัดเหรียญมาแล้วก็มาต่อตัวเลขนะครับ นะครับ วิธีการทำตอนนั้นครับทำข้างๆของ ทำข้างๆเลยนะครับของที่ท่านหลวงพ่ออิฐอยู่ เนี่ยครับ วิธีการทำตอนนั้นเอามาตอก คัดเหรียญ แล้วก็เดี๋ยวแพ็คเก็บไว้อย่างนี้นะครับให้คนให้เช่าบูชากัน เนี่ยครับแล้วก็ เสร็จแล้วก็มัดใส่ถุงไว้เนี่ยครับหลวงพ่ออิฐก็ได้ตรวจเช็คดู เนี่ยครับแล้วก็ทำลายบล็อกเจียเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยหลวงพ่ออิฐตรวจเช็คความเรียบร้อย เนี่ยครับ โค้ดหรือตัวต่อตัวเลขครับเนี่ยครับตัวเลขได้ทำลายแล้วนะครับได้เจียแล้ว เนี่ยครับเจียตอนเจีย มีหลักฐานชัดเจนครับว่าเจียแล้ว เนี่ยครับเล่นได้สบายใจครับแบบนี้ เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยอันนี้คือเอามาตรวจเช็คความเรียบร้อยให้ประชาชนได้เช่าบูชา นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากนะครับตอกเลขคือว่ามีแค่99เหรียญในแต่ละเนื้อที่ออกมามีแค่3รายการ ครับขอบคุณนะครับ